สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Hello Neighbor กับผมอ่าโอเคเรามาเล่นกันต่อเลยนะครับผมโอเคนะเปิดเสียงแล้วเรียบร้อยนะ โอเคไป Act แรกนี่ก็รู้สึกว่า ตอนแรกที่ผมตัดไปนะครับผมก็ตอนที่ลงไปห้องใต้ดินแล้วเนาะตอนที่ผมจะไปสับสวิตช์ไอ้นั่นอะ ไอ้ทางเปิดประตูอะ ที่ผมตัดออกไปเพราะว่าผมทำหลายรอบมากครับ คือผมใช้เวลาหาทางเข้าไปหลายรอบมากแล้ว เพื่อความประหยัดเวลาผมก็เลยตัดฉากนั้นออกไปเลยนะครับ ตัดไปตอนที่ผมนั้นเข้าไปได้แล้วนั่นเองครับผมอ่า โอเคนะเข้าใจกันแล้วนะครับไป โอเค นี่ ตอนนี้ผมกำลังจะเข้าสู่ Act ที่สองครับผมอ่า มาแล้ว Act สอง เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหนรองเท้าก็หาย อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่อะไรอีกเนี่ย โอ้ยเราต้องอยู่ในห้องอะไรอีกแล้วเนี่ย มันเป็นโดมอเนกประสงค์เหรอ มีที่นอนด้วย เฮ้ย ลุงโคตรใจดีครับทุกคนปูที่นอนให้เราด้วยอ่ะโอ้โหที่นอนอย่างใหญ่เลยแล้วใครจับอะไรเรามาเนี่ย ประตูมันล็อก ฮะ เอ๊ะ ใครฮัลโหล เอ้ย เมื่อกี้อะไรครับ แผ่นไม้เหรอเปิดได้แล้ว เมื่อกี้อะไรอ่ะมันผุดขึ้นมาจากดินเหรอ หรือว่ามันเป็นซอมบี้ <laughs> อะไรอะลังกระดาษเปิดประตูให้เราเหรออะไรเนี่ย เบนจุม ถั่วปะ เสียงอะไรอ่ะเสียงเหมือนน้ำไหลอ่ะ เนี่ยดูดิเสียงเหมือนน้ำไหลอ่ะอะไรนั่นอ่ะ ลุงลุงจะถ่ายหนังเหรอ โอ้โหลุงลุงเป็นคนดังแล้วอะไรอีกเนี่ยโอ้ยเหยียบเลย อันนี้อะไร อะไรบุคคลคนนี้มาเปิดประตูให้เราเหรอ เก็บได้ไหมเก็บไม่ได้ อันนี้เป็น texture เหรอหรืออะไร เอออันนี้อีกแล้ว สงสัยอย่างหนึ่งคือ ไอ้เครื่องมันใหญ่ขนาดเนี้ยแล้วมันแล้วไอ้เด็กตัวเล็กๆอย่างเราถือไปได้ไงอ่ะ เออเนอะ เอ้ย เอาไปได้ It's time to พังกระจก นะ เรียบร้อย ลุงคงไม่วิ่งตามมาใช่ไหม คือไอแอดที่แล้วแล้วก็แบบ ลุงแกก็ไล่ตามวิ่งลงมานะเออ แปลกนะลุงเนี่ย เอ้ยมันพังไม่ได้แหละตูดมา หรือว่าต้องทำอย่างนี้ เออเออนั่นแหละ ก็เอาขอบ เออนั่นแหละ ไป ปิดประตูด้วยเพื่อความเนียนเผื่อลุงเข้ามาตรวจเช็คความเรียบร้อยไป ขึ้นท่อ อีดเรียบร้อย มีบันไดสู่แห่งอิสรภาพไป save ก่อน แล้วไปเอาผ้าพันแผลมาจากไหนเนี่ย โอ้ ที่นี่ที่ไหนครับ เป็นคุกเหรอทำไมมีรั้วด้วย นะ อย่าบอกว่าบ้านลุง โอ้โห ไปเอางบที่ไหนมาทำบ้านดิลุงทำไมบ้านมันใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ คือไอ้วัสดุไอ้หลังเสานี่มันยึดได้แข็งแรงมากเลยเนี่ยดูดิ คือเหมือนกับว่าด้านบนมันเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งเลยอ่ะ โอ้ไปเอางบที่ไหนสร้างบ้านเนี่ย โอ้แล้วทำบ้านไวเกิน นะกล้องส่องทางไกล จะเอาไปทำไมครับ เอออย่างที่รู้ๆครับว่าลุงมาตามเสียงงั้นเราก็เพื่อความสะดวกสบายหนีเลย ไม่เกี่ยวนะ มาลุง โอ้มีสายท่ออะไรอีกเนี่ย สวิตช์แหละกดได้ไหม กดได้โอเคโอ้โห บ้านลุงโคตรใหญ่อะ อะไรเนี่ย เข้าบ้านได้ไหม รู้สึกว่าเหมือนจะได้ยินเสียงลุงออกไปแล้วนะ ผมรีบไป นั่นไง อะไรเนี่ย อ๋อสับได้เอาไปทำไมเนี่ย ตู้เย็นด้วยโอ้ยฝะอะไรเนี่ย วันนี้เก็บไว้หน่อย เปิดได้ไหมเอ๊ะ โอ้โหมีอันนี้ด้วย อะไรเนี่ยลูกทอดไข่ดาวไว้ หนีครับลอยลุง เกือบเตยโอเค เอามาไขตรงนี้แหละ โอเค โอเคน่าจะใช่ โอ้ยฟ้า เขาจุดพลุนั่นเนี่ยจุดอะไรกันเนี่ย เสียงเขาจุดพลุ อี อ้าวแล้วเรามาตรงนี้ทำไมอ๋อมีสวิตช์ตรงนั้นด้วย โอ้ เราเป็นสไปเดอร์แมน ปีนหลังคาได้ อะไรด้านล่างมันมีไหม นี่ไง แป๊บนึงลงไปสับก่อน โอ้ยลงยากลงเย็น อืมมันไม่น่าจะกดได้มันไม่มีอะไรให้กดอ่ะเออ โอเค อันนี้เราไม่น่าจะจำเป็นแล้วล่ะอะไรเนี่ย อี อีมีวาล์วด้วย เอาไปทำไมครับ มีรองเท้าด้วย <laughs> เอาเอ้ยเอาลุงลุงมาแต่วันจังเลยลุง เอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตสำรวจบ้านลุงหน่อยก่อนได้ไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมลุงวิ่งช้าแปลกๆอืม The Neighbor Friendly Mode ก็ off อยู่นะคือไอ้ Friendly Mode ก็คือถ้าเปิด Friendly Mode แล้วลุงจะวิ่งช้าครับ อะไรเนี่ย นี่ มีบันไดขึ้นด้วย เอ๊ะ ใส่เหรอ อ๋อโอเคหมุนสิครับโลอะไร อะไร โอ้โหลุงเดี๋ยวลุงมาไวเกินเดี๋ยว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  เกมนี้มันวัยรุ่นยังเลยเดี๋ยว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  ขึ้นไปสิครับลอย ไอ้ตรงนี้เกี่ยวได้ไหมอะท่อเนี้ย เอาไปเสียบกันแป๊บนึง เสียบไปครับ เผื่อครับเผื่อรู้จักคำว่าเผื่อครับ เผื่อมันจะทำอะไรได้เผื่อว่าจะทำให้ค่าไฟค่าน้ำบ้านลุงมันแพงขึ้น มีประตูด้วยเฮ้ยลุงมา อะไรมีบันไดด้วยแล้วก็ขึ้นบันไดไปครับ <laughs> มีอะไรเนี่ยโอ้ไม่มีงบทำบันไดเหรอ เออนี่ไงมีบันไดด้วย อี โอ้โหก็ว่าอยู่ว่าทำไมอาคารด้านบนมันใหญ่จังเลยดูดิมันมีอันนี้ด้วยโอ้โหมีฉลามด้วย มันลงไปได้ไหมอะ <laughs> ลงไปน่าจะโดนกัดแน่เลยอะ เดี๋ยวรอให้มันไปไกลก่อน อุ้ยตอนนี้ไม่กล้าลงมากครับทุกคน อืม โอเคนะถ้าเกิดว่าเราเอาวาล์วไปใส่ตรงนั้นแล้วเปิดนี่น่าจะเป็นการเปิดน้ำนะงั้นผมไม่ใส่ดีกว่า โอ้ยตรงนั้นมีประตูด้วย โอเคลองเปิดตรงนี้ก่อน นี่เตาผิงด้วย มีอันนี้อีกแล้ว มีลิ้นชักอีกแล้ว It's time to เปิดลิ้นชักมีอะไรเนี่ย หูเพลง เดี๋ยวเพาะไปไหนมา เออ อะไรเนี่ย มีหนังสือด้วย เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้นะ นี่มีอะไรด้วย อ๋อว่าจะมีประตูฝั่งนู้นนะ อืมน่าจะต้องหาทางลดระดับน้ำอ่ะ หรือไม่ก็หาวิธีเอาน้ำออกอ่ะเข้าใจไหม น่าจะต้องหาวิธีเอาน้ำออก น่าจะต้องมีสักที่หนึ่งที่ว่าเอาวาล์วไปใส่แล้วน่าจะเอาน้ำออกได้นะอืมแต่ด้านบนที่มันเสียบอยู่ไม่ใช่แน่นอน เออลุงเฮ้ย โอ้ยลุง ลุง โหเอากล้องวงจรปิดได้ด้วยเหรอลุง เกินไป เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวสิลุง มาตัวก็บอกกล่าวอะไรเออล้มเลยลุง เดี๋ยวเอาวาล์วไปใส่แล้วมันใส่ตรงไหนอะใส่ตรงนี้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตรงนี้ก็ปล่อยน้ำแล้วนะเดี๋ยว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  นี่ ตรงนู้นเหรอตรงนู้นเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนู้นเหรอเดี๋ยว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 ทำไงทำไง เดี๋ยวเพลงก็ไปไกลๆหน่อยสิ เดี๋ยว มันขึ้นยังไงมันขึ้นยังไงเดี๋ยว ขึ้นไม่เป็นพระเจ้าจอร์จ ขึ้นไม่ได้ขึ้นยังไงเออขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวกล่อง ต้องสงสัยต้องหากล่องมาเกาะมาต่อตัว ลุงจ๋าหยุดก่อนจ้าแล้วลุงฝังใครอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะ ลุงลุงจ๋าลุงไปไกลๆเดี๋ยวนี้ลุงรำคาญลุงนั้น ขึ้นบันไดมาเลย แน่ปีนมาดิเออแน่จริงก็ปีนมาดิเห็นไหมลุงปีนอย่างน่าสงสาร เออจะก็วิ่งเลยครับรออะไร เออหนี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 เปิดมาก็วิ่งกันเลย อย่าเอากล่องอีกใบหนึ่งสามกล่องพอ เผื่อความสูงไว้ด้วย เลิกนี่เราเป็นคนเตี้ยๆอยู่อะไรเนี่ย โอ้ย เอาสองกล่องก็ได้ มา เก็บอย่างนี้ วางไว้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นี่ขึ้นไป เออได้แล้วจากนั้นก็โอ้โห ทำไมชีวิตต้องมาปีนรั้วด้วย อึ๊บเรียบร้อยใส่เข้าไปแล้วก็ อีเอาน้ำออกครับ โอเค ปิดไหม อืมเออเปิดไว้เลยแหละ โอเคน้ำน่าจะเยอะอยู่โอ้ยตกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหลุงลุงโตโคตรใหญ่เลย เดี๋ยวสิ ใจเย็นๆครับพี่เดี๋ยวกระโดดให้มันไกลเดี๋ยวโอ้ยลูกป่ามะเขือเทศอีกแล้วเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว โอ้ยอย่าป่าหนามมา เอ้ย ยี่อะไรเนี่ย มืดลงไหมเนี่ย น่าจะมืดลงอ่ะ โอเค ไป อันนี้หมดแล้วเหรอ ถ้าน้ำหมดแล้วผมก็จะเอาวาล์วคืน เผื่อเวลาแบบมันมีวาล์วอื่นๆที่ผมยังไม่ได้ปรับไง ผมก็จะได้เอาไปปรับนะผมโตอีกแล้ว <laughs> โอ้โหลุงกูลุงมี เดี๋ยวลุงมีเครื่องดูดฝุ่นด้วยแล้ว โอ้ย เออเลยเรียบร้อยตกไป ดีครับรออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องการวาล์วคืนเข้าใจไหม เพลงก็ไปไกลๆเพลงก็หยุดสักทีเถอะ เพลงมาไม่หยุดไม่หย่องเลย ลุงจับได้เลยโอ้ยเบื่อลุง หยุดเออนั่นแหละ หยุดเอาไว้ เรียบร้อย ปิดเอาแล้วปิดไว้แล้วครับแล้วก็ขึ้นไปเหมือนเดิม นี่ไม่มี งั้นผมก็หน้าน้ำน้ำน่าจะไปหมดแล้วนะโอเคเดี๋ยวผมลองขึ้นไปดูสวนสักแป๊บหนึ่ง เออ นี่ไงน้ำไปหมดแล้ว ครับ เอตัวดี อะไรฉลามเทียมเหรอ เออเอาออกไป มีอันนี้ด้วย พระเจ้า ไม่ประตูนี้ อืม อะไรเดี๋ยว นี่ไงกุญแจเดิมเลย อืม อืม โหห้องเดียวกันนี่นะไป ที่ไม่ได้ให้ลงก็ลง จับเออ เจ ต้องเอากุญแจอะไรอีกเนี่ย โอ้จากรูแล้วน่าจะต้องเอากุญแจเล็กๆอะครับ ไปมีอะไรอีกเนี่ย ประตูอีกแล้ว มันล็อก โอ้โห โอ้นี่ไง ปรับอย่างนี้เลย อะไรอ่ะ ฮะ อันนี้ก็ไปห้องอะไรอีกแล้ว อืมผมว่าไม่ไม่ต้องเอาปลดล็อกออกดีกว่านะเพราะว่าแบบ เออปลดล็อกออกก็ได้ แต่ประตูอย่างนี้ผมไม่เปิดนะเดี๋ยวลุงเข้ามา โอ้โหลุง ชัดเจนครับ เปิดไม่ได้มันมีอะไรห้องนี้ อีห้องเปล่าๆก็รู้อยู่ห้องเปล่าๆ ด้านบนมีอะไร อี มีก๊อกน้ำมีประตูตรงนั้นด้วย อืมหรือว่าเสียบไปก่อน เปิดมา เรียบร้อยเปิดขึ้นมาเออเออตก โอเคขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปไปจมน้ำ เออเลยเลย เออเรียบร้อย อืม เอาเฮ้ยเดี๋ยวลุงมาจากไหน เฮ้ย เอาเกมอีกแล้วโอ้ย อะไรอีกแล้วเนี่ยโอ้ยทำไมไม่ได้เกมเกมนี้เหมือนเดิมเลย ฮะ เหมือนว่าเราอยู่สวนสนุกนะออกไปได้ไหมอ่ะ เมื่ออะไรเลยมันต้องให้เราเข้าบ้านอะไรเนี่ยฮะบ้านผีสิงเหรอ ดับเยต อืม โอ้ อะไรเนี่ย ไหนเราไปไหนอะไรอีกเนี่ย อี เออทำไมชุดเราเปลี่ยนไปเนี่ย เออเด็กคนนั้นนี่ เดี๋ยว โอ้โหเราต้องนั่งเล่นของอะไรเนี่ย รถไฟอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวเปิดไว้ <laughs> เดี๋ยวจะมีเวลามาเปิดลิ้นชักนั่นเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โหคนจับ โอ้ยใครทำอะไรกันเนี่ย โอ้โหเดี๋ยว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 โอ้ยเดี๋ยวคุณจะเอาโต๊ะไปด้วยโอ้โหเดี๋ยวจะเอาโต๊ะไปด้วยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เออเลยเอาไป โอ้ยอะไรเนี่ยรูปหลอนตู้เย็นก็ไม่เลือกปิดค่าไฟแพง โอ้ ยอะไรเนี่ย นี่อะไรเครื่องเล่นอะไรเนี่ยทำไมมันมีอะไรเนื้อหาอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย โอ้โอ้ ทำไมเครื่องเล่นมันต้องมาเล่นอะไรแบบนี้ อย่าตกนะเพื่อนโอ้ย เสียวอะไรเวลากี่โมงแล้ว อี อย่าตกนะขึ้นไปเลยสิไม่ต้องมาทำอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งข้าไม่ชอบ อีขึ้นได้เลย เอ๊ะการ์ดบอร์ด เออ โอ้โอ้ยเดี๋ยวเสียง เดี๋ยว เออ กลับมาที่เดิมครับ เมื่อกี้ใครอ่ะฮะ เป็นอะไรเป็น อะไรเป็นลูกกันเลย แล้วทำอะไรของลุงเนี่ย เอาเอาพวกมาทำไมขุดตรงนี้เหรอ อ๋อนี่ไง เอาฝาลุงออก อีกุญแจ คืออะไรเนี่ย หรือว่าเราต้องเอาไปไข ไอ้ บ้านเล็กๆอันนั้น ใช่แน่เลย เดี๋ยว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 โอ้ย พอเถอะครับ เออปิดประตูด้วย วางที่ปากกดกดกดเออกดได้ด้วยหนีขึ้นเลยครับต่อเลย เฮ้ยลูกจะขึ้นมาแน่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวรีบไปครับรีบไปเสร็จแล้วไป ไปเออนั่นแหละ เฮ้ยตัวลงไปสิเออ เออนั่นแหละ ตรงนี้ใช่ไหม โอเค ไป เอ้ย อะไรเนี่ย เอ๊ะเปิดได้ เออ เดี๋ยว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  โอ้โหอะไรกันเนี่ย ตรงนี้เปิดอีกไหม ฮะ เปิดได้ด้วย เดี๋ยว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 โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเมื่อกี้มีสายเข้าด้วย สายเลยเนี่ยเดี๋ยวค่อยโทรกลับ ไม่รู้อะสายใครก็ไม่รู้ สแปม เดิมๆก็มีแต่ขายประกันนั่นเลยครับเฮ้ย ไปนะ เอ๊ะ แข็ง ไม่กอด เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นไปได้ไงครับทุกคน เฮ้ยอะไรเนี่ย ตะแกรง กุญแจ สีแดงเอาไว้ทำไมก็ไขไปแล้วนี่ โอ้โห โอ้ยพอทีเดี๋ยวลุงรำคาญ โอ้ย ไปเถอะ กุญแจแดงเราก็ไขไปแล้วนี่ใช่ไหม หรือว่ามันเป็นกุญแจทางออกจากบ้านอู้วิ่งแล้ว เดี๋ยวสิ มาแต่วันเลยนะพี่ เอานี่แกกุญแจแดงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ นั่น โหวิ่งหน้าตั้งมาเลย เอ๊ะลุงโอ้โหเดี๋ยวเสียงอะไร อะไรอ่ะ โอ้โห ลุง ไม่ต้องมาจ้องตากระเหม่งขนาดนั้นก็ได้ เสียว มีต่ออีกไหมอ่ะโอเค ผมก็ต้องขอพักไว้เท่านี้ก่อนนะครับเรื่องเรื่องก็กำลังเข้มข้นเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะทำคลิปต่อไปนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อี พี หน้าเจอ Act ที่สามสวัสดีครับเดี๋ยวสวัสดีครับ